วันนี้พี่น้อยมาตลาดนัดจ้ะก็ว่าก่อนที่จะไปย่างตลาดนัดก็พากันแวะ กินอาหารกับแฟนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มากันสองคนจ้ะลูกบ่มานำก็เลยมานั่งกินอาหารแล้วก็สิไปเดินตลาดนัดจักหน่อย ตอนนี้ก็มันก็บ่ทันได้สายปานใดเนาะคนก็บ่ทันได้พลุ่นพล่านจ้ะแต่ว่าก็เริ่มที่มีคนทยอยมาหลายแล้ว ข้างหลังนั่นคือโบสถ์เด้อจ้ะโบสถ์ของอันจังหวัดนี้นะคะเนาะเป็นโบสถ์ใหญ่จ้ะในเมืองที่ใกล้ๆที่พี่น้อยอยู่นี่แหละโบสถ์นี้ใหญ่แล้วก็วันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดล้อมโบสถ์เลยจ้ะอยู่ล้อมรอบเลย ตลาดนัดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่จักหน่อยของขายก็หลายจ้ะจ้าพี่น้อยไปตลาดนัดมาพี่น้อยได้ปลามาเบิ่งปลาทูพี่น้องปลาทูสดปลาทูสดร้านปลาซื้อมากิโลหนึ่งเดี๋ยวจะมาต้มยำปลาทูสดกินเดี๋ยวจะเฮ็ดความสะอาดแล้วก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ดอกมื้อนี้สินึ่งปลานี่ซื้อมาสองโตปลาบ้านเฮาเขาเอิ้นปลาอิหยังเนาะนี่สองโตเดี๋ยวสิหมักเกลือแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่หยังเข้าไปเนาะจ้ะเนาะใบโหระใบแมงลักในสวนนั่นแหละเดี๋ยวสิไปเก็บมาเสร็จแล้วก็สินึ่งใส่ผักตลาดนัดจะเบิ่งมันฮ้อนหลายก่อนเขาขายผักเหี่ยวๆอันนี้เหรียญเดียวจ้ะ1 ยูโรแต่ว่าข้างในมันยังโอเคอยู่จ้ะแล้วก็ได้ไอ้หน่อไม้ฝรั่งมาแล้วก็สินึ่งใส่ไปนำกันนี่แล้วก็ได้บวบแล้วก็ได้ปอกกันเขาเอิ้นอิหยังแล้วนี่บ้านเฮาเอิ้นอิหยังบ่นี่หัวไชเท้าเอามาจะใส่ต้มจืดแต่ว่าเฮ็ดน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเนาะแล้วก็จิไอ้บักพริกเก็บมาที่สวนนี่เห็นบ่จ๊ะบักพริกนี่เดี๋ยวจะเอามาคั่วแล้วก็สิตำแจ่วตำแจ่วตำแจ่วกินกับนึ่งปลาก็ได้ผลไม้ผลไม้ของโปรดของคุณสาโอ้ยซื้อผลไม้มาก็ซื้อมาคือกันอันนี้ของพี่น้อยหน่อยนี่พี่น้อยมักกินแล้วก็ข้าวโพดอีกสามฝักก็มาไว้ถ้าต้มให้ลูกกินลูกพี่น้อยมักนี่ตะไคร้ใส่นึ่งปลาเดี๋ยวพี่น้อยจีหมักปลาใส่เกลือไปซะก่อนนะคะเนาะเพราะว่านึ่งปลามันต้องเฮ็ดเค็มๆจักหน่อยเพราะว่าเวลามันนึ่งแล้วน้ำปลามันก็สิออกแล้วมันก็สิได้ความเค็มมันก็สิบ่หลายโอเคจ้ามาอ้างมาอวดนะของจะได้มาจากตลาดนัดมื้อนี้จ้ะเดี๋ยวพี่น้อยจัดการปลากันเด้อจ้ะ เก็บผักอีตูไปใส่นึ่งปลาก่อนพี่น้อง เอาไปอั่นห้องก้นหม้อเนาะให้มันมีกลิ่นหอมๆกำลังแตกยอดออกมานี่ เป็นหยังดอกเนาะ ตัดเอาอัน ก้านมันนี่แหละ พอได้กินหอมๆใส่ไอ้ นึ่งปลาแซ่บๆ เรียบร้อยแล้วก็ต่อจะดอจะแด ปรุงมาใหม่ด้วยจ้ะ เหลือไว้อยู่ ได้4-5ต้น มันจะได้เฮ็ดแนวอันกินแนวอื่นเนาะจ้ะเนาะเอาไว้ก่อน อันนี้ก็ที่ตัดเอามาตัดเอาอัน กิ่งแก่ๆมันแหละจ้ะนี่ เอาไปอันใส่นึ่งปลา เดี๋ยวไปนึ่งปลาแซ่บๆกันเนาะจ้ะ ก็สิคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมจ้ะแล้วตำ แล้วก็สิคั่วไอ้มะเขือเทศมะเขือเทศลูกเล็กๆอะจ้ะใส่หลังเนาะ จะมาเฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกขี้กาที่เขาเอิ้น มาตำแล้วก็ใส่ไอ้น้ำปลาร้าใส่บักนาวไป กินกับนึ่งปลาแซ่บๆแล้วก็จะมาเตรียมนึ่งปลาจ้ะใส่ ตะไคร้ใส่ใบแมงลักข้องอันข้างล่าง เพื่อความหอม แล้วก็ที่เอาปลาวางไป จั่งซี้ ป๊าดพี่น้อยจะใส่ผักได้บ่นี่ วางปลาเข้าไป โรยเกลือจักหน่อยก่อนจ้ะ มันต้องออกรสชาติเข้มๆเนาะปลาเนาะ เราไม่กินกับน้ำจิ้มกับขนมเส้น ส่วนผักเราก็สิมี นี่เลย หน่อไม้ฝรั่งนะคะใส่ไป แล้วพี่น้อยก็จะมีกะหล่ำ แกะกาบออก โปะๆไป กะหล่ำนี่ถ้านึ่งมันสิหวานเนาะพี่น้องนึ่งมันสิหวาน แล้วก็มากินกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวลองปิดฝาก่อนเด้อบัดนี้ อันนี้เป็นหม้อนึ่งที่แฟนพี่หน่อยเพิ่นซื้อมาให้บ่ค่อยมักปานใดดอกมันไอ้ ฝามันเตี้ยฝามันต่ำ โอเคได้อยู่จ้ะเดี๋ยวหาแนวมาไอ้ เอาโคกหนักๆมาไอ้นั่นข้างบนไว้นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบวบฝรั่งเนี่ยเราจะใส่ทีหลัง น้ำพริกก็เสร็จแล้วจ้ะ น้ำพริกขี้กา ป๊าดพริกอันนี้อยู่ในสวนพี่น้อยเนี่ย ว่ามันบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ด แล้วก็เนื้อมันหลาย ตำเอ็นใส่บะเขือ บะเขือก็เอามาคั่ว ทุกอย่างคั่วแล้วก็เอามาตำใส่น้ำปลาร้าเข้าไป สุดยอดจ้ะแซ่บ ไปกินกับปลานึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งปลานึ่งแล้วจ้ะเนาะเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวให้หน่อยเปิดผ้าอบก่อนเด้อจ้ะ เปิดผ้าอบโอ้ยร้อน ควันหุยๆอันนึ่งไว้จนลืมพี่หน่อยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลืมเอาอันหน่อไม้ฝรั่งออก เปื่อยไปนำกันบ่ เปื่อยไปนำกันเอเล่บ่ โอ้สุกจ้ะ ป๊าดหอมไอ้ใบแมงลักหุยๆนี่จ้ะ ผักแบบสุดยอดเลยผักอะนึ่งไปจั่งซี้มันจั่งหวานผักอะ คันเราต้มมันบ่หวานจ้ะคันเราต้มน้ำมันไอ้น้ำหวานมันออกเนาะ แล้วก็สิกินกับไอ้พริกที่พี่น้อยตำนั่นแหละ นี่ก็เฮ็ดอันทอดไอ้ไก่แล้วก็ไส้กรอกให้แฟนลูกชายคนใหญ่เพราะว่า นางบ่กินนางกินนึ่งปลาบ่เป็นทอดไอ้ไส้กรอกแล้วก็ทอดไก่แล้วก็มันฝรั่งอบอยู่ในตู้อบเนาะจ้ะเนาะให้นาง นี่ก็จ้ะ อาหารมื้อนี้แต่ว่าตอนกินบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่ามันมีคนบ่มักเข้ากล้องจ้ะคันถ่ายไปกินไป มันเฮ็ดให้ เสียอารมณ์เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนมัก ถ่ายกล้องแล้วก็คนบ่มักถ่ายกล้องก็มีเนาะจ้ะมันก็สิ ของขวางกันก็เลยแบบว่าบ่ได้กินให้เบิ่งถ้าพี่น้อยกินผู้เดียวก็ บ่มีปัญหาแต่ว่านี่มันต้องนั่งกินนำกันทั้งครอบครัวก็เลย บ่อยากมีปัญหาตัดปัญหาก็คือ บ่ต้องกินถ่ายคลิปถ่ายให้เบิ่งแค่นี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เสียดายเนาะจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้กินปลานึ่งแซ่บๆให้เบิ่ง เดี๋ยวจะกินเพื่อซุคนซุคนเด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามกันพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ